สวัสดีครับดีกรีอิสานใต้ครับ นี่วันนี้ก็มาใส่ตุ้มแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ น้ำครับขึ้น นะครับ ที่ใหม่ครับเพิ่งใส่ได้สองวัน คนตกปลาก็เยอะฮะ ไม่ใช่ ฝายยางนะเป็น ฝายปูนธรรมดานะฮะ นี่ครับมากับตาครับ ใส่มดแดงฮะ นี่ครับ บรรยากาศข้างบนครับ นี่ รถเยอะครับรถ น้ำข้างบนยังเยอะอยู่ครับ บรรยากาศคนเยอะเหมือนกันครับ น้ำไหลแรงมากนะฮะ เดี๋ยวติดตามชมพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดียามเช้าครับ น้ำไหลแรงมากเลยครับวันนี้ ฝนตกฮะเมื่อคืน ฝนตกหนักฮะคืน
แต่ได้ดูข้างเที่ยวที่นี่
ลุกพลังเลย สตึกพลัง
ลื่นนะกูพวก
โอ้
เราเสียกันนะเราอีก
<laughs> น้ำแรงครับ
มือมือมือ มือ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 มันใกล้ก็ มือมือมือ
พายุเข้าฮะ โอ้โห ตาดาวตัวเนี้ยพูดเนี่ยเฮ้ยเดระเกิด โอ้โห ดอกเตรเฮ้ย
มันมันมันจะพูดอะไรนะมันมันไม่มอง
นี่บอลเตรมเมียระดะ จรังเลย
บอล
ให้นาเหินยกก่อนนะฮะ
เฮ้ยดักบันเดลนะดิ ไอ้ดักบันเดล ฮะ อ๋อ ดักบันเดลดักตา
อืม
เนี่ยบอลจบ
นี่
อ๋อนี่ฮึดล่องได้เนาะ
เอ๊ะปีบาทเนาะ ให้นาเหินยกก่อนครับ ตุ้มเดียวครับเมื่อวานเขาได้สามโลฮะ โอ้ เอาละอู้ อู้ ขึ้นเร็ว <laughs> เลิกเลยรัว โอ้นาเหินครับที่เดิมครับตรงนี้
ขึ้นมาเปรก
บองใส่บะกันน้องดุกนี่ โอ้โห ขึ้นเร็วครับน้ำวันนี้ ยังนะ เป็นจังได ฮะ โอ้นาน เหินทำไมวันนี้นานนะวะวันนี้ เฮ้ยใส่เอ้ยเฮ้ยเยี่ยมโยสุดยอดนะเห็นว่า วันนี้สุดยอด เฮ้ยวันนี้เสียงเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยยกไม่ไหวแล้ว โอ้โห
เดี๋ยววะ
โอ้ยวันนี้นะเห็นเขายกมือสุดยอดครับ นี่ครับดูหัวไว้เอ้ย นัก
เตร
นักแกบอกได้เหินหัวเธอก็ อู้วันนี้ปรากฏตัวใหญ่ เฮ้ยวันนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่าสามโลนะครับวันนี้เนี่ยตัวเนี้ย
จงอ่ะ
อ่ะ ส่งให้ผมหน่อย
นี่ดินตกหลักเลย
ผมเปล่าวันนี้ให้บัตรชนะบัตรตัวบัตรเต็กมีเหรอ ฮะ ยกตุ้มไหนก่อนดี เตรนคุ้มอยู่นี่
ដាក់មួយលឹកជ្រា
ออกมาตรงยกตรง
อันนี้อีกเตราบอกคือนี่ เออมาจนดักกรมดูจนหน้าบ้านดูตร
เตรดิ้ง
นี่ เตรมันเตรกันลุงเดล
ฮะ
มันลุงเดลบ่
ผมผมพูดผมใช่
ฮะ <coughs> ก็เยอะ เตรา
โอ้สุดยอดครับไอ้
เตือนเลย
ไม่รู้ว่าปลวกออกอย่างเยอะ วันนี้ปลวกออก
นี่เบิ่งกันได้บ่เจนมันเจนแตรนี่
เดี๋ยวส่งให้ผมก่อนนะอย่าเพิ่งไปยกให้หมดก่อน
นี่จกมาโน
เดี๋ยวจะบัง เงียบ เดี๋ยวไปยกไอ้ตัวเล็กก่อน นี่ไม่เข้าหน้าเฮิร์นแล้ว ตุ่มเล็กก็ปลาเล็กเนาะตุ่มใหญ่ของเขา นี่ครับ นิดเดียว โอ้อันนี้ปลวกเหลือ เดี๋ยวไปยกไอ้ตุ่มเล็กก่อนแป๊บนึง
โอ้เจ้าเยอะนี่
โอ้ยยาวกันเลย
ยับแล้ววะ
แล้วช่วยกันนะ
ลิมูละกระถง
รู้วะ ว่าชั่ววะ
Trâu à? Trâu à?
ไม่มุอ่ะ ต้องแบบอะไรนมุประสิทธิ์แม่มีระ นู่นมันหุ้มนู่นนะ ไม่มุกระถู
Trâu lưới cho.
ตัวเล็ก เดี๋ยวดูผลงานก่อนครับตัวนี้น้องใหม่ล่าสุด <laughs> เดี๋ยวลุ้นน้องใหม่ก่อน โอ้ยได้เดียว
ตึกจึง Bukan, tetap จริงด้วยลึกจะมาด้วยลักกี้ไป
โอ้ย นี่ฮะ ตุ้มที่สอง ไม่ค่อยถูกนะฮะเนี่ย นี่ต้องไปดูของน้าเหินฮะ เออ อู้วันนี้เขามานจริง นี่กีตาร์กิมจะเตร นี่ตุ้มนี้วันนี้น้าเหินก็ประมาณห้าโลครับ นี่ ปลากดตัวใหญ่ฮะ โอ้ยนะเหินวันนี้เขามานจริง ยอดครับ หมูเห่าบะมี่ ครับเดี๋ยวเก็บปลากันครับ
เราก็พุ่งเบาเรารู้หนุ่ม
นี่ครับ
เอ็งมันเคยได้บิดได้ได้ดิหืน
หน้าของตา ของตาเต้าเลย
อ่ะก็เออ
โอ้ย
ปัจจานของเต้ยเอ้ย
โอ้
อ่า
ครับ
ไม่รอผมไหม
กันมามันเต้าเด้เต้ามวย
จุ่มนอนนั่นแหละจะดูเออ
นี่นี่นี่ อืม
อันนู้น
นะ เอากันตามตัวนี้ ไอ้ของตาของตา อู้ นี่นี่นี่ นี่ครับ อืม
อับปรำโน่โน่
อืม
ไรอับปรำโห
ชอบเลยเฮ้ย
เมนุยโนเต้
โอ้ เฮ้ เซียนหอยครับโอ้ไม่ได้ <laughs> เซียนหอยเงียบไปดิ นะครับ เดี๋ยวไปดูที่บ้านครับ